สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับเนาะอ่ะนะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในงวดล่าสุดนะครับเลขสี่ข้างบนเลขสี่ข้างล่างนะครับเนาะอ่ะก็ย้อนไปตั้งแต่ในปีสี่สิบเลยนะครับเนาะถ้าจับแบบเนี้ยอ่ะมีลุ้นนะฮะก็ขอให้มันเดินดีมันถูกมันเข้าอีกแล้วกันนะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะอ่ะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันนะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้เป็นเพียงแนวทางนะก็ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกนะจะนำไปจับไม่จับนี่นะครับผมก็ทำให้เป็นแนวทางนะครับอ่ะมันก็จะมีนะครับ อ่ะเพราะว่าในงวดล่าสุดออกไปในที่ใน เก้าสี่ห้าสี่เนี่ย ในเลขที่ออกนะครับในสี่ในหลักหน่วยบนในหลักหน่วยล่างนี่มันก็จะมีไม่กี่งวดนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะก็ย้อนไปนะครับในปีสี่สิบนะครับงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะออกไปในที่ในสี่ สี่เก้าเก้านะครับแปด แปดสี่ นะครับแล้วก็เก้าสี่อ่าแปดสี่เก้าสี่ นะครับ แล้วก็มีในปีสี่แปดนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์ปีสี่แปดนะฮะออกไปที่ในห้า สี่ศูนย์ศูนย์ ห้าสี่นะครับแล้วก็สามสี่นะเนี่ยสี่หน่วยบนหน่วยล่างนะครับแล้วก็ปีหกสองนะฮะออกไปที่ในเก้า หกเจ็ดหนึ่งสามสี่เนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์สองเออสังเกตว่ามาแต่ต้นต้นปีนะกุมภากุมภาเหมือนกันเลยนะครับเนาะอ่ะมารอบนี้มาสิ้นปีเลยนะครับแล้วก็จะเป็นนะฮะในตรงนี้ก็จะเป็นในที่ในหนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์ศูนย์นะฮะแล้วก็เก้าเก้าสี่เนาะแล้วก็แปดสี่ อ่าเนี่ยมี เก้าสี่นะเนี่ย นี่แหละแปดสี่นี่ออกครั้งสุดท้ายในปีหกสามนะถ้าจำไม่ผิดหลังจากนั้นออกยากมากๆเลยนะแปดสี่นี่หวยไม่ออกงวดนี้ดีนะฮะถัดมาเป็นสี่ สี่สามหก ห้าเก้าสี่นะฮะแล้วก็หนึ่งสี่ อืมในปีนะครับหกสามมาหกห้าเนาะอ่ะมีเก้าสี่เหมือนกันแล้วก็ในล่าสุดนะครับเนาะหนึ่งมีนานะฮะปีหกแปดนะครับแปดแปดเก้าสี่แล้วก็ห้าสี่ อืมเนี่ย หลังๆมาเนี่ยเนาะ ถ้ามาเก้าสี่เนี่ยก็ มานะครับสี่แบบหน่วยแบบเนี้ยเนาะ สามปีเลยนะที่ออกแบบนี้นะครับเนาะอ่ะส่วนนะครับมันจะพอเป็นเลขไหนได้บ้างนะครับถ้าเท่าที่ดูแล้วนะครับมันมักจะเอาในตำแหน่งตรงนี้ไปเป็นเลขเด่นนะครับในงวดถัดไปเนี่ย หลักแสนหลักหมื่นหลักพันเนี่ยเนาะ เนี่ยแสนหมื่นพันแสนหมื่นพันแสนหมื่นพันเนี่ยอ่ะถ้ามันซ้ำกันเนี่ยมันก็น้อยๆหน่อยแสนหมื่นพันเนี่ยล่าสุดเนี่ยแปดหนึ่งแปดอ่ะก็แสดงว่ามีแปดกับหนึ่งนะครับอ่ะเราดูว่าจะมาไหมนะครับปีสี่สิบนะฮะเนาะอ่าสี่หน่วยบนสี่หน่วยล่างถัดมานะครับจะมีสี่กับเก้าไหมเนาะอ่าผลที่ออกก็จะเป็นในที่เจ็ด เจ็ด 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 เก้าเนาะอ่าล่างก็เก้า แปด นะเห็นไหมครับมีเก้าอยู่นะมาในบนกับล่างเลย ปีสี่แปดนะฮะห้ากับสี่ ศูนย์มาไหมนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ สอง สองแล้วก็ห้า สาม อ่ะมีห้าเนาะก็มาล่างนะมาล่างนะครับสี่ ศูนย์ สี่ แปด ปีหกสองนะฮะเก้า หก เจ็ดจะมาไหมนะครับในเลขเด่นนะผลที่ออกก็เป็นในที่ในแปด สอง สี่เนาะแล้วก็ห้า หกนะในงวดถัดมา มาในที่ในหกนะฮะ อ่ะ สิบ สิบมาหน่วยเออก็ทั้งสามช่วงในตรงเนี้ยนะก็สังเกตดูว่ามันมาในที่ในเด่นล่างนะครับแล้วก็ในปีหกสาม หนึ่งกับศูนย์นะอ่ะจะมาไหมนะผลที่ออกถัดมานะก็เป็นที่ในสาม ศูนย์ สามแล้วก็เจ็ด ศูนย์ อ่าเนี่ยศูนย์เออก็ยังมาในล่างเนาะเนี่ยหน่วย มาบนด้วยนะครับแล้วก็ในปีหกห้า สี่ สาม หกนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในห้า ห้า แปด สามนะครับแล้วก็สี่ สอง อ่ะนั่นแหละนะครับก็ สี่นะอ่ะก็ยังมาในล่างนะครับแล้วก็มีสามด้วยเนาะไปอยู่ในที่ได้บน เนาะ อืมเนี่ย ก็ตั้งแต่ในปีสี่สิบมาเลยนะครับที่เลขมันออกแบบนี้มันก็มีไม่บ่อยหรอกนะครับเนาะเนี่ย มาล่าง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 เนาะสลับหน่วยหลักสิบก็แสดงว่าล่าสุดนี่แปดกับหนึ่ง อ่ะหวังว่ามันจะมาอีกแล้วกันนะครับเนาะอืมหวังว่าจะมีนะครับ แปด หนึ่ง แปด หนึ่งล่างเนาะเอาลองไว้ด้วยเนาะอ่าเก้าเผื่อมันจะมานะครับ นี่เนาะหรือเนี่ยเอาแค่หนึ่งกับแปดนั่นแหละนะครับถ้ามันมาแบบนี้แล้วเนาะก็ขอให้มันมาแล้วกันนะครับเท่าที่ดูแล้วนะฮะจะเอาตัวไหนมาจับ กันกับในหลักแสนหลักหมื่นหลักพัน ก็คือหลักสิบนะฮะ หลักสิบนี่จะไปลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับอันนี้เป็นแปดเนาะอ่า เพิ่มไปสองแต้มนะเก้าเป็นศูนย์ลดมาสองแต้มเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นหก เนี่ย เนี่ย เอาชุดนี้มาจับกับชุดนี้เนาะอ่ามันอาจจะเยอะหน่อยแต่ก็ มันก็ยังมาอยู่นะครับนั่นแหละเก้า แปด เก้า แปดนี่มาล่าง ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเอาหลักสิบ ห้า เพิ่มไปสองแต้มเป็นหกเป็นเจ็ดลดมาลบลดเออนะครับเรียนทุกคลิปมุกนี้เนี่ยสาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะก็นี่ห้า นี่ก็สามเอาตรงนี้นี่ก็มาล่าง ถัดมาในตรงนี้เนี่ยฮะในปีหกสองเนาะก็เอาหลักสิบนะสิบบนเด้อนะครับเพิ่มไปสองแต้มเป็นสี่ ห้าลดมานะครับสองแต้มเป็นหนึ่งอ่าสองกับหนึ่งนะฮะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามาจับกันกับเก้า หก เจ็ด ก็ผลออกในที่ในหก หก ห้าเนาะอ่ะก็มาล่างนะครับ ในปีหกสามนะฮะก็เนี่ยเออหนึ่งกับศูนย์นะถ้ามันซ้ำกันได้ไม่เยอะ ในหลักสิบนะฮะก็จะเป็นที่ในเก้าเนาะเพิ่มแต้มไปเป็นศูนย์กับหนึ่ง ลดแต้มมาเป็นแปดแล้วก็เจ็ดนะเพิ่มไปสองลดมาสองนะฮะก็ศูนย์ เจ็ดนะครับนี่ศูนย์ เจ็ด ก็มาล่างนะครับแล้วก็ในปีหกห้านะฮะอ่ะเก้า ก็เหมือนกันนะครับ เพราะหลักสิบบนเป็นเก้าบน อ่ะผลที่ออกก็จะเป็นที่ใน สามแปดเนาะอืมอันนี้มาบนนะฮะ นี่ ก็ มาล่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวไล่อีกนะครับอันนี้เก้าแล้วก็ต้องเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งเนี่ย ล่าสุดนะครับอ่ะเป็นตัวเด่นแล้วกันตัวเด่นก็เป็นแปด เจ็ด แปด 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 เก้า แปด ศูนย์แล้วก็แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง ตัวรองนะตัวรองก็เก้า เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่งเนาะ เนี่ยจะเอาตัวเด่นหรือเอาตัวรองแต่ที่แน่ๆ อ่ะติดไว้ในที่ในล่างแล้วกันนะเท่าที่ดูสถิติเพราะว่าครั้งก่อนมันก็ไปบนเนาะเนี่ยมันก็มาบนมันก็น่าจะสลับมาล่างนะครับ แต่เท่าที่ดูแล้วมันก็ไม่ได้มาซ้ำติดกันเลยเนาะในตำแหน่งอันนี้มาเจ็ด เจ็ดกับแปด อันนี้มาสาม แล้วก็ในตรงนี้ก็มา ตำแหน่งตรงนี้ฮะก็เจ็ดมาย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็มาตรงนี้อ่ะก็แสดงว่าแปดเนี่ย ก็เอาเอาเอาตัดออกไปเลยก็ได้เนาะเออหรือใครชอบก็ นำไปซื้อนำไปจับแล้วกันนะครับ นี่แหละที่ที่น่าสนใจ นะครับ ล่างนะครับก็ขอให้โชคดีนะฮะถูกอีกแล้วกันนะสำหรับในปีหกแปดนี้นะในสูตรนี้นะครับผมก็ก็มีโอกาสผมว่าเนาะห้ามาเยอะแล้วเนาะไม่น่าจะมาหนึ่งได้แล้วเนาะอืมนะครับมีอยู่สูตรหนึ่งนะครับที่ห้ากับหนึ่งนี่ตั้งแต่ต้นปีถ้าติดไว้นี่มีห้ากับหนึ่งเนี่ยมาแทบจะทุกงวดเลยนะครับเนี่ยหนึ่งเนี่ยเนาะ นี่ นี่หนึ่งแปดมาออกตัวที่ตัด <laughs> เนาะเอออ่ะหรือใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเนาะนี่มันจะออกเป็นเลขไหนได้บ้างเนี่ย มีไหมมีเลขใกล้เคียง เจ็ด แปด เก้า สอง สาม อืม หก เจ็ด อ่ะจะเป็นเลขไหนนี่ก็ลองนำไปลุ้นเลยกันและนี่นะฮะก็จะเป็นในสูตรนะฮะสี่บนสี่ล่างนะครับซื้อล่าสุดหน่วยบนนะฮะหน่วยล่างเป็นเลขสี่เหมือนกันนำสูตรนี้ไปใช้นะฮะตั้งแต่ในปีสี่สิบมานะถ้าใช้สูตรนี้เนี่ยไม่พลาดนะฮะยังไงก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกออกกันอีกแล้วกันนะสำหรับในสูตรนี้ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นแล้วกันหรือถ้าไหนอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ